รวมชุด เสือตกถังพลังเงินดี ได้มาแล้ว จับเลขถูกเข้าแน่ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของเสือตกถังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูสูตรโหราของอาจารย์ก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะ งวดที่ผ่านมานะครับ ผลสลากออกนะครับเป็นวันที่ 16 นะฮะเป็นวันจันทร์นะครับ ก็จะมีไปเข้าแค่ ตัวเลข 3 นะท่านผู้ชม และงวดต่อมานะครับ ผลสลากออกวันที่ 1 นะครับ ก็จะมี 149 นะฮะ เอาละครับมาดูในส่วนของนะครับอาจารย์ธินกรกันบ้างนะฮะท่านผู้ชม ในส่วนของอาจารย์ธินกรนะฮะงวดที่ผ่านมานะฮะตัวเลขที่ไปวิ่งเข้านะครับ ก็คือ 3 เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือตรงกลางนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็งวดต่อไปนะครับในวันที่ 1 กันยายน 2564 นะครับ ผลสลากกินแบ่งนะฮะก็จะออกวันพุธนะครับ ของอาจารย์ธินกรก็มีตัวเลขดังนี้นะฮะก็มี 2 กับ 4 แล้วก็ 8 นะฮะ ก็จับคู่นะครับจะเป็น 48 หรือ 24 นะครับ ก็เป็นตัวเลข ที่น่าสนใจและสวยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับมาดูของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับสูตรคำนวณใหม่นะครับ 1 กันยา 64 นะครับ ชุด 2 ตัวนะฮะก็มี 67 57 71 77 นะฮะแล้วก็ลงคำว่าขอให้ มีโชคนะครับ เราจะถูกหวยและจะรวยไปด้วยกันนะฮะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับมาดูเรื่องราวต่อมานะครับ เรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องราวของสำนักใหม่กันเลยนะฮะ สำนักนี้ก็คือนะครับคนบ้าหวยนะฮะแล้วก็ลงวันที่ 1-9 แล้วก็ 64 นะครับ ทำเป็นนะครับรูปนะครับสี่เหลี่ยมนะครับไปเหมือนกับผืนผ้านะครับ ก็จะมี 63 ข้างบนนะครับ 14 เน้นนะครับ แล้วก็ 463 314 641 163 63 13 43 14 64 16 นะครับ แล้วก็ 33 นะฮะ เอาละครับมาดูไฮไลท์นะครับที่สำคัญของเสือตกถังพลังเงินดีกันเลยนะฮะเด่นคือ 4 นะครับ รองคือ 1 ชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ 7 1 4 7 6 1 6 1 5 4 0 1 6 4 3 1 4 5 4 9 6 7 0 6 ชุด 2 ตัวนะฮะก็จะมี 1 4 1 5 6 1 4 5 0 1 4 1 4 3 0 6 5 4 นะฮะระหว่างเบิ้ลหามก็จะมี 744 นะฮะ เอามาดูในส่วนของชุดมีโชคกันบ้างนะครับ ชุดมีโชคก็จะมีเด่นนะครับก็ให้มา 4 นะครับ รองก็ให้มา 9 นะครับ ชุด 3 ตัวก็มี 6 4 1 ชุด 3 ตัวอีกนะครับก็มี 045 แล้วก็ 847 แล้วก็ 549 791 194 395 297 นะครับชุด 2 ตัวนะฮะก็จะมี 3 4 4 1 4 5 4 7 4 9 9 1 9 3 9 4 9 5 9 7 นะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชค